ข้อ สิบสาม เนี่ยโจทย์ถามหา A ลบ C ทั้งหมด union กับ B ลบ C นะครับ ดังนั้นถ้าเจอโจทย์ข้อนี้เราก็ต้องมาพิจารณาก่อน การที่ก่อนที่เราจะดำเนินการทุกครั้งเนี่ย เซตที่โจทย์กำหนดมาให้ต้องแจกแจงสมาชิกออกมาก่อน ซึ่งตอนเนี้ยเซต B กับ C ยังเป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขสมาชิกอยู่ เรามาแจกแจงสมาชิกของเซต B ก่อนนะครับ เซต B ก็จะได้อะไรจำนวนคี่ที่มากกว่า สี่ นะครับ แต่น้อยกว่า สิบ ได้แก่นะครับ ห้า เจ็ด แล้วก็ เก้า เซต C คือเซตของ x โดยที่ x เท่ากับ สาม n ลบสอง n เป็น สอง เป็น สาม เป็น สี่ นะครับ แทน n เข้าไปในเงื่อนไขตรงนี้นะครับ n เป็น สอง ได้ สองคูณสาม เป็น หก หกลบสอง ได้ สี่ ตรงนี้ ตัวแรกเป็น สี่ ถ้าแทน n เป็น สาม เก้าลบสอง ได้ เจ็ด นะครับ แทน n เป็น สี่ ได้ สิบสอง ลบสอง เป็น สิบ ดังนั้น C มีสมาชิกเป็น สี่ เป็น เจ็ด เป็น สิบ โจทย์ถามหา A ลบ C อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน C ตัดใครทิ้ง ตัด เจ็ด นะครับ ดังนั้น A ลบ C ได้อะไร A ลบ C ได้นะครับ แปด กับ เก้า ตัดตัวเลือกทิ้งด้วย ยูเนียนคือรวมต้องมี แปด กับ เก้า นะครับ ก็เลยเหลือแค่ตัวเลือกที่ สี่ กับ ห้า B ลบ C อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน C ตัด เจ็ด ตัด เจ็ด ดังนั้น B ลบ C ได้ ห้า กับ เก้า อย่าลืมนะครับ ลบมาจากคำตอบเนี่ยมาจากตัวตั้งนะครับ ได้ ได้ ห้า กับ เก้า ดังนั้น A ลบ B ทั้งหมด ยูเนียนกับ B ลบ C ได้ ห้า แปด แล้วก็ เก้า ตัวเลือกไหน ตัวเลือกที่ สี่ นะครับ ได้ตัวเลือกที่ สี่ ไปข้อที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบสี่ บอกว่า B เป็นจำนวนจริงนะครับ และ S คือเซตของ y โดยที่ y ลบสามเท่ากับ b เมื่อเมื่อค่าสัมบูรณ์ของ b ลบสองเท่ากับ สี่ เซต S เป็นสับเซตของเซตในข้อใดนะครับ ดังนั้นเราจะหา y ได้เราก็ต้องหา b ออกมาก่อน b บอกว่าอะไรค่าสัมบูรณ์ของลบสอง b ลบด้วยสองเนี่ยเท่ากับสี่นะครับ เราก็เลยแยกออกเป็นสองเงื่อนไขคืออะไรเนี่ย ถ้ามันมีค่าสัมบูรณ์เท่ากับสี่หมายความว่า b ลบสองเป็นอะไรได้บ้าง ก็แสดงว่า b ลบสองเนี่ยมีสองค่าคืออะไรจำนวนที่มีค่าสัมบูรณ์เท่ากับสี่คือลบสี่กับสี่ก็เลยได้เงื่อนไขคืออะไร b ลบสองเท่ากับลบสี่กับอะไรครับ b ลบสองเท่ากับสี่แก้สมการหา b ออกมา สีดำเนี่ยสมการสีดำจะได้ b เท่ากับลบสองสีเขียวจะได้ b เท่ากับหกยังไม่จบนะ เพราะโจทย์ไม่ได้ถามหา b นะครับ โจทย์ถามหา y ที่เป็นสมาชิกของ S นะครับ เราก็เลยจากอะไรต่อจากเงื่อนไขของเซตแบบบอกเงื่อนไขคือ y ลบสามเท่ากับ b เราก็เอา b มาแทน b มีสองค่า y ก็จะมีสองค่านะครับแทนค่าแรกเป็นลบสองเราก็จะได้ y ลบสามเท่ากับลบสองได้ y เท่ากับหนึ่งหรืออะไร หรืออีกหนึ่งเงื่อนไข y นะครับลบสามเท่ากับหกได้ y เป็นเก้านะครับดังนั้นเซต S ของเราคือหนึ่งกับเก้าเขาถามว่าอะไรเป็นสับเซตของเซตในตัวเลือกไหนเป็นสับเซตคืออะไรหนึ่งกับเก้าต้องไปอยู่ในเซตนั้นนะครับก็คือตัวเลือกที่ห้าซึ่งในเอกสารของเรามันจะไม่มีให้นักเรียนแก้ตัวเลือกที่ห้าจากลบหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับแล้วตอบตัวเลือกที่ห้าข้อสิบห้านะครับอ้าวให้ universe มานะครับให้เซต A มาให้เซต B มานะครับถามว่าอะไรถามว่าข้อใดเป็นจริงแต่อย่าลืมอ่านตรงนี้ A และ B เป็นสับเซตของ universe นะครับหมายความว่าสมาชิกทุกตัวของ A ต้องอยู่ใน universe สมาชิกทุกตัวของเซต B ก็ต้องอยู่ใน universe มาดูเซต B ครับยังไม่แจกแจงสมาชิกเงื่อนไขคือตัวนี้อย่าบ้าพลังนะดีกรีศูนย์หายไปง่ายสุดคือดึงตัวร่วมดึง x ออกมาได้ x คูณ x กำลังสองบวก x ลบหกเท่ากับศูนย์ต่อไปแยกกำลังแยกตัวประกอบของ x กำลังสองบวก x ลบหกนะครับก็เลยได้ x คูณกับ x บวกสามคูณ x ลบสองนะครับเท่ากับศูนย์ดังนั้น x ของเราได้ศูนย์ลบสามแล้วก็สองแต่อย่าลืมลบสามไม่ได้เป็นสับเซตของ universe ก็ไม่เอามาเขียนเป็นสมาชิกของเซต B นะครับ B ของเราเลยแจกแจงสมาชิกได้เป็นศูนย์กับสองตัดตัวเลือกไหนทิ้งครับหนึ่งแล้วก็อะไรสามเพราะลบสามจะไม่เอามาเขียนเป็นคำตอบแน่นอนนะครับแล้วทีนี้ครูสังเกตสองกับห้า สองกับห้านะทำไมสังเกตสองกับห้าเพราะสมบัติบอกว่าอะไรสมบัติของ complement ว่าอะไรครับหน้า intersect หลัง complement ต้องเท่ากับหน้า complement union กับหลัง complement ข้อสองกับข้อห้าต้องเท่ากันแต่มันไม่เท่านะครับมันไม่เท่าก็แสดงว่ามันเป็นยังไงมันผิดมันผิดทั้งคู่เพราะอะไร A intersect B ดูความสัมพันธ์ของ A กับ B ครับ A กับ B สมาชิกทุกตัวของ B อยู่ใน A คืออะไรตรงนี้จะได้ว่า B เป็น subset ของ A นะครับเวลา intersect กันได้เซต B นะครับดังนั้นเราจะได้ว่า A intersect B ได้เซตศูนย์ สองแต่ข้อนี้บอกว่าอะไร complement คือไม่เอา ตอบอะไรครับ A intersect B ทั้งหมด complement ก็คือได้เซตศูนย์ สอง complement ไม่เอาเซตศูนย์ สอง เอาที่เหลือที่อยู่ใน universe ได้แก่ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด ซึ่งไม่ถูกทั้ง สอง ข้อ เพราะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด ยังไม่เต็ม universe นะครับ ก็ตอบข้อ สี่ ได้เลย เหลือตัวเลือกเดียวแล้วนะครับ